ไอ้เด้อดีมันไว้ดีน้ำกัน เด็กแอนเลยเลิกเลย เอาลำตัวนะ ลำไอ้เลิกดี มาครับ เราจะจับไอ้เลิกดีกันนะครับ โอเคครับ วิ่งแล้ว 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 วิ่งเหมือนลิงเลย นู่นไปนู่นเลีย เดี๋ยวไปปิดประแจก่อนนะครับผม มาดูวิธีการปิดรถนะครับผม ถ้าเด็กๆ คนไหนยังไม่รู้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ วิธีปิดรถปิดยังไง โอ้โห วิธีปิดกุญแจรถ มันง่ายนิดเดียวนะครับ ดูดิ เรียบร้อย แค่เลี้ยวอ่ะ แป๊บเดียวครับ กินน้ำหน่อยนะทุกคน ชื่นใจครับ โอเค ลุยกันต่อครับ ไอ้ยิ้มนะครับผม ใคร FC ตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ช่วงโควิดแบบนี้ครับ อย่าออกไปไหนเลยดีกว่า เพราะว่าแถวบ้านผมก็มีคนติดเชื้อแล้ว คุณครูที่โรงเรียนก็ตรวจโควิดอยู่ โอเคครับ เราไปดูตัวอื่นดีกว่า อย่าไปมั่วเลยเนาะ ถ้าเกิดน้องนั้นมีใจให้กับพี่สักนิดเดียว จะได้ความรักดีๆ กับควายที่น้ำกัน Sing on the floor ให้แล้วมันขึ้นสวรรค์ ให้กันและยาอยากสานสัมพันธ์ เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่ก็บอกว่าพี่เป็นเสือ เธอไม่ต้องเชื่อในข่าวลือ แต่ว่าถูกใจน้องหญิง เดี๋ยวติดตามเติมรับมันได้เลยก่อน ไอ้กวนมาแล้ว มาดูเหากันดีกว่าครับ นี่ดูครับ เหาทั้งนั้นเลย มีเหานะเนี่ยเราอะ ตัวผู้ชายนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูว่าผู้ชายจริงไหม ดูดิครับ มีไข่ด้วย มาดูครับ สามพี่น้องกินกัน สุดยอด ไปดูกัน ไปดู พี่กับน้องชนกันฮะ พี่กับน้องชนกันนะครับ ดูครับ การจับครั้งแรกของวัวนะครับ เราแค่ได้แต่แอบนะครับผม โอ้ย ไอ้ตัวเล็กเอ้ย ไปหาพี่แล้ว ไปหาคุณพี่ คุณพี่ยืนแดงอยู่ โอ้ ทุกคนครับ เป็นวันที่เหนื่อยมาก เราก็ต้องทำงานนะครับผม ถ้าเราอยากจะเลี้ยงวัว หญ้าไม่มี วัวไม่ดีใจ ไม่มีอะไรเคยดีขึ้นบ้างเลยนะ ฉันขอเป็นหนึ่งคำสัญญา อย่าประท้วงประยุทธ์กันเลยดีกว่า พวกเราจะลำบากนะ เพราะพวกเรานั้นชอบประยุทธ์ ประยุทธ์เป็นคนดี นายกรัฐมนตรีเป็นคนดีแก่ประเทศไทย ใครๆ ก็ไม่ชอบเขา แต่เรานั้นชอบจริงใจ แต่เรานั้นรักเขาใจ เขารักเรารักเขาไง เอาแล้ว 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 โอ้โห บ่าวแดง เราอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องดีกว่านะครับ เรามาดูไอ้ตัวนี้ดีกว่า ไปไหนละท่าน